องค์กรขนาดใหญ่ที่เคยเป็นผู้ชนะ อาจจะถูกแทนที่ด้วยผู้เล่นใหม่ที่มีทั้งข้อมูลและ เอ ไอ สวัสดีค่ะ นุ้ย อารดา ศรีเจริญค่ะ Intelligent Automation Team Leader ค่ะ ทีมของเรานะคะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยก้าวสู่ยุคการทำงานแบบใหม่ค่ะ โดยการที่นำกระบวนการ manual ที่ต้องทำซ้ำๆแบบเดิมๆ เปลี่ยนให้เป็นแบบอัตโนมัติค่ะ โดยการใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์เสมือนอัจฉริยะ ซึ่งทีมของเรานะคะจะช่วยลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ตั้งแต่การเข้าไปทำความเข้าใจ เจาะลึกถึงปัญหา รวมถึงรวบรวมความต้องการของลูกค้า เพื่อนำมาวิเคราะห์ออกแบบนะคะ ตัว Intelligent Automation Solution ด้วยการใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์เสมือนอัจฉริยะค่ะ รวมถึงการออกแบบ Solution นะคะ ให้การทำงานระหว่างมนุษย์แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันอย่างง่ายดายแล้วก็ลงตัวแบบไร้รอยต่อเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการประเมิน Benefit ค่ะ เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นถึงความเป็นไปได้ และก็ความคุ้มค่าในการลงทุน และหลังจากที่เราเนี่ยมีการคัดเลือกกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการพัฒนากระบวนการทดสอบ แล้วก็มีการฝึกอบรมผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถทำงานกับ robot ได้อย่างลงตัว ที่สำคัญนะคะ เรายังมีการตรวจสุขภาพหุ่นยนต์เสมือนอัจฉริยะของเราด้วยนะคะ ว่าหลังจากที่มีการใช้งานจริงไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้จริงหรือเปล่า เพื่อให้มั่นใจค่ะว่า robot ของเราจะไม่สร้างภาระให้กับคนทำงาน และทำให้เกิดโมเดลการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และหุ่นยนต์ ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนทั้งในโลกปัจจุบันและในโลกอนาคตค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่า Intelligent Automation น่ะถือเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญค่ะ ที่จะทำให้หลายองค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะว่า Intelligent Automation นะคะ สามารถที่จะช่วยลดเวลาการทำงาน ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้านะคะ ที่สำคัญยังสามารถช่วยแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนแรงงาน ความต่อเนื่องในการดำเนินธุรกิจและนอกจากนี้ค่ะ ยังทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความแตกต่างนะคะ แล้วก็สามารถก้าวเป็นผู้นำในธุรกิจได้ด้วยค่ะ เนื่องจาก Intelligent Automation นะคะ จะเป็นเสมือน robot ที่มาทำงานใช่ไหมคะ โดยหนึ่ง robot ของ Intelligent Automation เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับคนทำงาน ห้าถึงเจ็ด คนเลยทีเดียว ที่สำคัญค่ะ robot เนี่ยสามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสำหรับ Intelligent Automation ที่ว่านี้นะคะ เรามีการผสมผสานค่ะ เทคโนโลยีระหว่าง อาร์ พี เอ Robotic Process Automation ผสานเข้ากับ เอ ไอ ต่างๆ ตัวอย่างเช่นนะคะ OCR IDP หรือ Optical Character Recognition and Intelligent Document Processing ซึ่ง อาร์ พี เอ นะคะ สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการจัดการข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกข้อมูล การตรวจสอบข้อมูล และการนำข้อมูลนี้เข้าไปบันทึกในระบบแบบอัตโนมัติ ส่วน OCR IDP นะคะ จะช่วยในแง่มุมของการอ่านเอกสารค่ะ เช่น อ่านข้อมูลจากไฟล์ พี ดี เอฟ จากไฟล์รูปภาพต่างๆ ซึ่งมี เอ ไอ ค่ะ เข้ามาช่วยในการประมวลผล ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลเพื่อแยกชุดเอกสาร แยกประเภทเอกสาร แยกข้อความ แยกรูปภาพนะคะ ที่สำคัญค่ะ เอ ไอ เนี่ยสามารถเข้าใจภาษาต่างๆได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ภาษา ซึ่งจะเห็นแล้วนะคะว่า Intelligent Automation เนี่ยสามารถช่วยให้การทำงานเป็นไปอย่างอัตโนมัติได้ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการแบบมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า Intelligent Automation ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้น แล้วก็มีบทบาทสำคัญในทุกภาคธุรกิจเลยค่ะ แต่ว่าการนำ เอ ไอ เข้ามาผนวกค่ะ จะช่วยเสริมให้ Intelligent Automation ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความฉลาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ในยุค เอ ไอ นี้นะคะ องค์กรขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้ได้เปรียบเสมอไปนะคะ แต่ผู้ที่ได้เปรียบเนี่ยคือผู้ที่มีข้อมูลพร้อมใช้ ที่จะสามารถคว้าโอกาสทองจาก เอ ไอ ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ องค์กรขนาดใหญ่ที่เคยเป็นผู้ชนะอาจจะถูกแทนที่ด้วยผู้เล่นใหม่ที่มีทั้งข้อมูลและ เอ ไอ ถึงเวลาที่ต้องยอมรับแล้วก็นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในองค์กรแล้วล่ะค่ะ เพื่อให้สามารถอยู่รอดในยุค เอ ไอ ไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะตกขบวนได้ แต่ถ้ารีบร้อนเกินไปก็มีโอกาสทำให้คุณตกรางได้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งสำคัญคือเราต้องเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับธุรกิจ ประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบ แล้วก็ไม่จำเป็นเลยนะคะที่เราจะต้องเลือกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเสมอไป เพียงแค่เลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับธุรกิจของเรามากที่สุด เอ ไอ ไม่เพียงแต่ช่วยนะคะในการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเนี่ยให้เข้าสู่ระบบแบบอัตโนมัติ แต่ยังสามารถที่จะนำข้อมูลที่เรามีค่ะ เปลี่ยนเป็นข้อมูล Insight เพื่อที่จะนำมาประเมินนะคะ แล้วก็วางแผนรวมถึงช่วยในการตัดสินใจที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังสามารถช่วยวิเคราะห์โอกาสและความเสี่ยงต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะตัวอย่างเช่นนะคะ การจัดกลุ่มลูกค้าหรือว่า customer grading นะคะ เราสามารถให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยได้ค่ะว่าลูกค้าไหนที่ซื้อเยอะจ่ายตรง จ่ายเต็ม แบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องปรับให้ลูกค้าเนี่ยมีเกรดที่สูงขึ้น ที่สำคัญนะคะ เราก็จะต้องให้ privilege ที่ special มากยิ่งขึ้นกับลูกค้าเหล่านั้น เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้ากับเราได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ แต่หากว่าลูกค้าเจ้าไหนซื้อเยอะก็จริงค่ะ แต่จ่ายไม่ตรงหรือว่าจ่ายไม่เต็ม แบบนี้เนี่ยก็สามารถช่วยประเมินความเสี่ยงได้เช่นกันนะคะอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ Generative เอ ไอ ค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มาแรง สามารถที่จะต่อยอดกับระบบอัตโนมัติ โดยที่ Gen เอ ไอ นะคะ สามารถสร้างข้อมูลที่มีความหลากหลาย เช่น ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ หรือว่าเสียง ตัวอย่างเช่นนะคะ ระบบอัตโนมัติเนี่ย สามารถที่จะส่งข้อความหามนุษย์ที่เป็นรูปแบบของ personalize นะคะ ที่เหมาะสมกับแต่ละคนได้ ซึ่งข้อความดังกล่าวนะคะ จะเหมือนข้อความจากมนุษย์มากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การส่ง personalized message ค่ะ หาลูกค้าแต่ละคนด้วยข้อความที่เขาน่าจะสนใจมางาน Midnight Sale ซึ่ง Gen เอ ไอ นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยในการสร้างและส่งอีเมล แนะนำสินค้าที่ตรงกับความสนใจของลูกค้าแบบ personalized ทำให้การขายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ การทำ Intelligent Automation โดยการผนวกกับ เอ ไอ หรือว่า Generative เอ ไอ เนี่ย ก็ยังจำเป็นนะคะที่เราเนี่ยจะต้องเลือกกระบวนการที่เหมาะสม ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ การคัดเลือกกระบวนการเนี่ยจะเป็นแบบเชิงรุกมากยิ่งขึ้น โดยการใช้เครื่องมือ บี พี เอ็ม หรือว่า Business Process Management ในการทำ Process Discovery แล้วก็การทำ Process Mining เพื่อค้นหานะคะ จุดที่ทำให้การทำงานล่าช้า และส่งผลให้องค์กรเนี่ยมีต้นทุนที่สูงมากยิ่งขึ้น โดย บี พี เอ็ม นี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยอย่างมากเลยค่ะ ที่จะช่วยในการวิเคราะห์ หาจุดอ่อน และหาโอกาสค่ะ เพื่อที่จะปรับปรุงและพัฒนากระบวนการทำงาน ฉะนั้นการเลือกกระบวนการที่ใช่และเหมาะสม ก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเตรียมความพร้อมนะคะ ขอแบ่งเป็น สอง หัวข้อหลักๆละกันค่ะ หัวข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของการวางกลยุทธ์แล้วก็กำหนดทิศทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดวัตถุประสงค์กำหนดเป้าหมายกำหนดตัวชี้วัดให้ชัดเจน เพื่อทำให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยเห็นภาพเดียวกัน แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ในการคัดเลือกกระบวนการที่เหมาะสม แล้วก็วางแผนโรดแมพเพื่อที่จะพัฒนากระบวนการให้เป็นอัตโนมัติค่ะ หัวข้อที่สองนะคะเป็นในส่วนของเรื่องบุคลากรค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การพัฒนากระบวนการอัตโนมัติไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของทีม ไอ ที อีกต่อไปแล้วด้วยนะคะ เนื่องจากเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้งานค่ะ ที่เขาอาจจะไม่ได้มี programming skill เนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนากระบวนการอัตโนมัติได้ด้วยตัวเอง สิ่งเหล่านี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้อง up skill re skill ให้พนักงานเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเทคโนโลยีต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญค่ะ เราจะต้องทำให้พนักงานของเราเองเนี่ยนะคะ ไม่กลัวที่จะนำเทคโนโลยีไปเป็นส่วนหลักในการทำงาน เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มนะคะ intelligent automation แล้วก็เพิ่ม intelligence ให้กับคนได้ด้วยทำให้คนเนี่ยเก่งขึ้น ไม่ได้มาแทนที่คนนะคะทำให้เขาสามารถที่จะสร้าง value และมีคุณค่าที่ได้สร้าง impact ให้กับตัวเขาเองและองค์กรให้เติบโตได้อย่างก้าวกระโดด สำหรับ Purpose ของทีม Intelligent Automation นะคะ ต้องบอกว่าเรามุ่งเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะ ในการที่จะเป็นเหมือนคู่คิดค่ะ แล้วก็ผู้ช่วยที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะว่าความสำเร็จของลูกค้าค่ะ ก็เปรียบเสมือนความสำเร็จของเราเช่นกัน ดังนั้นนะคะ แน่นอนว่าการที่เราจะมีการให้บริการกับลูกค้าเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่ต้องเป็นทีมที่มีผู้เชี่ยวชาญ มีความรู้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของภาคธุรกิจ หรือว่าในด้านของเทคโนโลยีนะคะเพราะหากว่าการออกแบบกระบวนการหรือการพัฒนารวมถึงการคัดเลือกเทคโนโลยีต่างๆ มาปรับใช้แบบไม่เหมาะสม จากเดิมความต้องการของเราเนี่ยเราต้องการให้ robot มาช่วยคนทำงาน ก็อาจจะกลายเป็นคนทำงานต้องช่วย robot แทน เราจึงให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ กับการที่จะพัฒนาทีมงานให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญที่สำคัญค่ะ เข้าใจชีวิตลูกค้า เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ออกแบบกระบวนการพัฒนากระบวนการที่ตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความต้องการหรือว่า pain point ต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะให้ประโยชน์สูงสุดกับทางลูกค้าได้ มากไปกว่านั้นค่ะ สามารถปลดปล่อยลูกค้าจากงานที่เขาต้องทำซ้ำๆเดิมๆ ให้เขาเนี่ยมีเวลานะคะทำงานที่มี Impact ทำงานที่มี value สร้างสิ่งใหม่ๆ ให้องค์กรไปได้ไกลกว่าเดิม อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ